ต่อเนื่องกันที่ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะคะในเดือนกันยายน 2563 ในขยายตัวได้ร้อยละ 3.36 ค่ะส่งผลให้ใน 9 เดือนแรกของปีขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 2.83 นะคะขณะที่การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมขยายตัวแตะ 7.92 ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 22 แล้วค่ะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่าสถานการณ์การผลิตภาคอุตสาหกรรมยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องค่ะโดยดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือว่า MPI ในเดือนกันยายน 2565 อยู่ที่ 97.9 ขยายตัวร้อยละ 3.36 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนส่งผลให้ภาพรวม 9 เดือนแรกขยายตัวที่ร้อยละ 2.83 โดยมีปัจจัยการขยายตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศและการส่งออกประกอบกับสถานการณ์เงินเฟ้อทิศทางชะลอตัวลงต่อเนื่องจากดัชนีราคาผู้ผลิตหมวดสินค้าอุตสาหกรรมในเดือนกันยายนที่ขยายตัวร้อยละ 7.92 ปรับลดลงเมื่อเทียบกับเดือนสิงหาคมที่ขยายตัวร้อยละ 8.7 ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดของปี 2565 นอกจากนี้มูลค่าการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมไม่รวมทองคำในเดือนกันยายนอยู่ที่ 19,710 ล้านดอลลาร์สหรัฐขยายตัวร้อยละ 7.92 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เป็นการขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 22 ทั้งนี้กระทรวงอุตสาหกรรมได้มีมาตรการป้องกันช่วยเหลือฟื้นฟูสำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมทั้งได้กำชับและมอบหมายให้ทุกหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนและได้รับผลกระทบเป็นการเร่งด่วนค่ะ